เอ้ยทุกคนขอขอบคุณที่มารับชมคลิปนะครับ มีผู้ชมจำนวน 90% นะครับ ยังไม่กดติดตามให้ผมเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
โย่กำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นนี่เลย Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID Pass และแบบ VIP Server และยังรับกดผล map Blox Fruits King Legacy และยังรับกดตัว map Anime Fighter Simulator กันอีกด้วย อย่าลืมใช้บริการกันด้วยล่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โย่สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mixit เอกกันอีกเช่นเคยนะครับผมมาก็วันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับผมที่มาในวันนี้นะครับผมวันนี้วันที่อะไรวะวันที่ 5 แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีเกาะใหม่มาด้วยนะครับผมชื่อว่า S City นะครับผมใช้เงินอยู่ที่ 100 billion นะครับผมในการไปนะครับผมก็สามารถเข้าไปได้เลยครับซื้อมาแล้วเนี่ยตู้สุ่มนะครับผมก็จะอยู่ที่ 1.5 billion นะครับแล้วก็มีบวก2 Lucky Event ด้วยนะครับ จะเป็นอีเวนต์เฉพาะช่วงนี้นะครับ น่าจะมาเฉพาะ 2 วันนี้นะครับผมก็อย่าลืมเอาตังค์ไปสุ่มให้ไวๆด้วยล่ะ เดี๋ยวแบบมันคลาดเคลื่อนเดี๋ยวมันไม่ได้นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมตัว craft ใหม่นะครับผมก็จะเป็นซูเปอร์แมนนะครับมันไม่ใช่ซูเปอร์แมนเฮ้ยไอตัววันพันแมนนะครับผมเป็นไซตามะหัวโลนนะครับผมแบบหน้าซีเรียสนะครับน่าจะเป็นแบบร่างหมัดซีเรียสนะครับผมตัวต่อไปเอ้ไม่ใช่ต่อไปนะครับผมที่ผมจะมาบอกนะครับผมแล้วก็มีด้วยนะครับผมดีด้วยนะครับก็จะเป็นระบบ passive นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมสุ่ม passive ไปนะครับได้เอมมี่แบบกากลงนะครับ <laughs> กากลง 20% นะครับ damage ลดลงนะครับอย่าไปสุ่มเลยนะครับ damage ลดลงต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับการสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะใช้ประมาณ5 shard นะครับผมนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเมื่อเราเลือกตัวนี้นะอันนี้เป็นร่างกับกากระปุกนะครับก็จะใช้แค่1 shard นะครับแต่ถ้าเป็นตัว secret นะใช้ประมาณ5 shard นะครับผมในการสุ่มนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมระบบ gift game pass นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมาแล้วนะครับผมนี่สมมติเราอยาก gift ตัวนี้ให้เพื่อนปุ๊บไปนะครับผมให้เพื่อนได้เลยนะครับผมกับระบบ gift game pass นะครับถือว่าดีมากเลยนะครับพวกร้านรับกดนะครับผมก็ตามรับกดทั่วไปนะครับผมก็จะมี Maru Shop อะไรพวกนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับผมนะไอ้นี่ใครอ่ะเหมือนจะโปรป่ะนี่โปรอ่ะ ว่ะเชี่ยเพิ่งอัปเดตมาก็เจอโปรแล้วอะไรครับเนี่ยอัปเดตมาไม่ถึง2ชั่วโมงนี่มันเขียนสคริปต์กันไวอย่างว่าเฮ้ยนะครับผมก็เสียงผมก็อาจจะดูแปลกๆนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งตื่นมานะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมลืมพูดนะครับผมว่ามันตัวใหม่ด้วยนะครับผมนี่เป็นตัว gift ใหม่นะครับถือว่า damage นี่แม่งโคตรโหดเลยนะ260 ล้านเนี่ยเอาไปแทนตัวนี้พวกนี้ผมได้เลยนะแรงกว่าเอมมี่ผมอีกจริงๆใช่ใช่แรงกว่าเอมมี่ผมอีก <laughs> ไอตัว Robux ก็ไปใช้ซื้อกันได้นะครับประมาณ200กว่าบาทนะถ้าเป็นระบบ gift นะแต่ถ้าเป็นซื้อเกมซื้อ Robux เองน่าจะแพงมากเลยนะครับก็แนะนำให้ skip ดีกว่านะครับก็ซื้ออะไรก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม shard ให้ดูนะครับผมใช้นั่นแหละสุ่ม orb ให้ดูนะครับ100 ครั้งเนี่ยจะได้ orb อะไรบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับเจอกันนะครับ see you next time นะ